สนุกสนานและอิ่มเอมกันไปทั่วหน้ากับกิจกรรม CTH Z PAY TV Movie Preview ที่ทาง CTH Z PAY TV จัดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ โรงภาพยนตร์เอสพลานาดซีนีเพล็กซ์รัชดา ซึ่งครั้งนี้เราพาไปชมภาพยนตร์ The Good Dinosaur ผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรักก็ต้องบอกว่าประทับใจกันไปทั่วหน้า และถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ เพียงคุณเป็นสมาชิก CTH หรือ Z PAY TV ก็สามารถได้สิทธิ์รับบัตรชมภาพยนตร์ไปดูแบบฟรีๆ
ครับ ปกติก็ชอบดูช่อง Fox ไทยนะครับ
ถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีอย่างผมนะครับเป็นสมาชิกของ CTH หรือไม่ก็ Z PAY TV ครับผม
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนใจดีอย่าง ค่ายวอลดิสนีย์และ Pixar Animation Studios โรงภาพยนตร์เอสพลานาดซีนีเพล็กซ์รัชดา หากท่านอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆ แบบนี้ทุกๆเดือน ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง www.cth.co.th Facebook CTH We Share และ Z PAY TV